นะคะเป็นเด็กหญิงแพรตะวันตะลันกูลชั้นประถมศึกษาปีที่2/6ค่ะ เขียนนะคะเนี่ยหนูชื่ออะไรเอ่ย
วาดเขียนค่ะ
วาดเขียนคือพอมากเลยพอมากเลยนะคะเนี่ยหนูว่าเขียนเก่งหรือเปล่า
เก่งค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องมีอะไรมาคว้าใจกรรมการเดี๋ยววันนี้ มีไหม อ่ะไม่มีไม่เป็นไรไปยืนกับเพื่อนก่อน
เขียน
กรรมการค่ะต่อไปนะคะเด็กหญิงนิชยานันท์สุขสลัดวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่2/6ค่ะ กองเชียร์เราเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นไงกองเชียร์เราล้นหลามขนาดนี้สู้ตายไหม สู้มากเลยสู้ตายเลยปะ สู้นะคะไปยืนกับเพื่อนๆเลย
นางนพมาศใช่ไหม
ต่อไปนะคะเด็กหญิงสุชานารีสิริชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ค่ะ
นายนพมาศไม่ใช่นางนพมาศ
กองเชียร์เราอยู่ไหนเอ่ยกองเชียร์ที่ไม่เท่าไหร่ไอทีให้เพื่อน
ไม่ว่า